บันทึกไว้วันละนิดก่อนชีวิตอัสดงค์นะกับวิถีชีวิต ของเจ้าสำนักเจ้าอาวาส ดูแลสองที่สองแห่ง ก็ไม่ได้ บันทึกไว้เพื่อที่จะ อวดจะอ้างแต่อย่างไร แต่เพื่อจะให้เห็นคำโบราณ นะที่พูดเอาไว้ค่อนข้างจะชัดเจน ว่าตกว่าเป็นเสือแล้วไล่บ่ไล่เข้ากับประตู ก็คือเมื่อเป็นแล้วเนี่ย มันเป็นภาระหน้าที่นะที่จะต้องทำหรือก็ต้องดูแล งานเผยแผ่ ถ้าขาดอุปกรณ์ ขาดเครื่องอำนวยความสะดวกโดยเฉพาะยุคสมัยปัจจุบันปีพุทธศักราช 2566 ต้องอาศัยไฟฟ้าต้องอาศัยระบบเทคโนโลยีนะเข้ามาช่วยในหลายอย่าง เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเผยแผ่ และก็ อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมพระสงฆ์องค์เจ้า กลางวันก็ไป ก่อสร้างหรือว่าดูแลการก่อสร้างทำการก่อสร้างอยู่ที่วัดใหญ่ เป็นภาระหน้าที่ของเจ้าอาวาส ค่ำมากลางคืนมา กลับมาก็ต้องมา ต่อไฟ เพื่อเป็นการเตรียมหรือว่าอำนวยความสะดวก ซ่อมแซมในสิ่งที่มันชำรุดทรุดโทรมไปใช้มานาน ก็ต้องมาดูแลเอง ไฟก็ต้องเป็นปูนก็ต้องทำ กรรมฐานก็ต้องสร้าง เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่า ตกก็เป็นเสือแล้วไล่บัวไล่เข้ากระตูเป็นไม่เป็นก็ต้องทำ นะเพราะว่า ถึงไม่ใช่กิจโดยตรงแต่เป็นภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลรับผิดชอบ จะจ้างช่างช่างก็ไม่ค่อยมี แล้วก็ที่สำคัญ ตังก็ไม่ค่อยมีด้วย <laughs> ก็พอทำได้ก็ทำไป พระโบราณพระครั้งพุทธกาลกุฏิท่านก็สร้างเองทำเองนั่นแหละ จึงมีการได้บัญญัติพระวินัยขึ้นมาในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับพระสร้างกุฏิหรือว่านวกรรมต่างๆตัวนี้ ก็บันทึกไว้ เพื่อเป็น story ของตัวเองเฉยๆหรอกไม่ได้อวดไม่ได้อ้างไม่ได้โชว์ อาจจะไม่สุภาพในการ แต่งองค์ทรงเครื่อง บางครั้งบางทีก็ต้องแลกเพื่อเลือก หรือว่าแลกเพื่อที่จะ ให้เกิดความดีในบางด้านบางอย่างขึ้นมาที่ไม่ผิดและก็เสียหาย ทางด้านของหลักธรรมหรือว่าหลักพระวินัยจนเกินไป กับการเป็นพระกรรมกรสอนธรรมไป อันนี้ก็ต่อไฟ เวลาช่วงนี้ก่อนน่าจะประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆเกือบจะ 3 ทุ่ม เพราะว่า เสียงทำวัดสวดมนต์ ของญาติของโยมที่ศาลาเนี่ยจบไปแล้ว อันนี้เงียบเสียงนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนากันแล้ว ส่วนธรรมาพระกรรมกร ก็ดูแลจะไปเป็นกรรมฐานกับเขาก็ในช่วงของตอนดึกๆ หลังเที่ยงคืนไปนู่นแหละ
จะคบกับผู้มีธาตุดี หีนาทิมุติกา หีนาทิมุติเกหิ สังสันตันติสเมนติ สัตว์ผู้มีธาตุเลวก็จะคบกับสัตว์ผู้มีธาตุเลว เขาจะคบกันเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นเหล่า จะไม่ปะปนกัน ถ้าหากว่าธาตุต่างกัน เขาจะไม่ปะปนกัน แต่จะอยู่กันเป็นหมู่เป็นเหล่าว่าธาตุเสมอกันก็จะอยู่ด้วยกัน ดังนั้นผู้ที่มาอยู่ณตรงนี้บางทีปริมาณอาจจะไม่มาก บุญญากตาธิการของผู้จัดงานก็น้อย อย่างผมเองนี่ก็มีบุญวาสนาน้อย มีบุญไม่มาก ก็เลยเท่าที่เราได้นี่ ก็อย่างที่พูดไปในเบื้องต้นว่ามันนอกจากจะเกี่ยวกับเรื่องของ สำนักแล้วก็ต้องเกี่ยวกับ ฤดู เกี่ยวกับ ฤดูกาลที่เราจัดด้วย เป็นช่วงเทศกาลที่ตรงกับงานมาฆบูชาด้วย บุญข้าวจี่ด้วย จัดงานพร้อมกันนี่เยอะมาก ช่วงจัดงานพร้อมกับเราเนี่ย ดังนั้นเราจึงได้เท่าที่เราได้นี่ แต่ว่าธาตุของเราก็เข้ากันได้โดยความต้องการ เนี่ย ทีนี้ <coughs> เรามองประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องศาสนาที่มีความเกี่ยวข้องในสังคมในปัจจุบันนี้ เราก็ต้องมองทีละกรอบก่อน วงการคณะสงฆ์ในปัจจุบันนี้มีความเป็นอยู่อย่างไร สถานะของสังคมสงฆ์ปัจจุบันนี้ภายใต้กรอบของการประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ รู้สึกว่าผะอืดผะอมมากเหลือเกิน เพราะว่าโลกเขาพัฒนามุ่งไปทางวัตถุซะเป็นส่วนมาก มุ่งหวังกำไร มุ่งหวังแก้วแหวนเงินทองอย่างเดียว ดังนั้น <coughs> เมื่อคณะสงฆ์อยู่ภายใต้กรอบอย่างนี้นี่ โอกาสที่เราจะได้ฝึกฝนพัฒนา เหมือนสมัยครั้งโบราณกาลนั้นเป็นไปได้ยากมาก แม้กระทั่งการธุดงค์ในปัจจุบันนี้เราก็ ต้องเดินตามทาง เดินกันเป็นหมู่เป็นเหล่า เดินกันเป็นพวก ซึ่งผิด กับการธุดงค์ในสมัยก่อน สมัยหลวงปู่มั่น สมัยหลวงปู่ฟั่น ป่าก็มีมาก ข้อจำกัดของท่านเป็นอิสระเสรี กว้างมาก ข้อจำกัดของท่านกว้าง แต่ปัจจุบันนี้ข้อจำกัดตรงนี้แคบลง แม้พระจะไปธุดงค์ในป่าปัจจุบันนี้เขาก็ไล่ออกมา จะไปขึ้นภูกระดึง จะไปขึ้นที่ไหนที่มันเป็นสัปปายะดีๆ เขาก็ไล่พระลงมา เขาไม่ให้พระอยู่ เขาจะให้คน ขึ้นไปเที่ยว เพราะเขาได้เงินจากตรงนั้น ปัจจุบันนี้การนับระบบ GDP นี่จึงนับเรื่องของงานด้านบริการเข้าไปด้วย แต่ก่อนนี่งานด้านบริการไม่มี การนับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหรือที่เรียกว่า GDP นี่เขาจะนับเฉพาะ การส่งออกการผลิต และการสั่งเข้า เมื่อ บวกลบกลบกันแล้วหักแล้วเหลือเท่าไหร่นั่นแหละเรียกว่า GDP ขาดดุลไปเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ปัจจุบันนี้เมื่อมีงานด้านบริการเข้ามาปั๊บนี่คณะสงฆ์กระทบโดยตรง แหล่งท่องเที่ยวในปัจจุบันนี้เขาจะไปยึดเอาแต่สถานที่ดีๆทั้งนั้น สถานที่ที่พระสงฆ์จะได้อยู่ประพฤติปฏิบัติจะได้นั่งสมาธิเป็นสัปปายะสำหรับพระสงฆ์องค์เจ้าปัจจุบันนี้เขาก็ยึดเอาหมด สถานที่ดีๆรัฐบาลเขาก็ไปยึด เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นสถานที่ที่คนจะไปเที่ยวชม นี่ ดูประโยชน์ของธรรมชาติ นอกจากธรรมชาติจะรักษาตัวของมันเองแล้ว มันก็ยังสร้างประโยชน์ให้มนุษย์เยอะแยะมากมายแต่มนุษย์ก็ยังไม่เห็นคุณค่า ปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าขาดพระสงฆ์ดูแลแล้วเนี่ย ต้นไม้ วัดต่างๆเนี่ย ป่าต่างๆที่เรามองเห็นกันอยู่นี่คงจะหมดไป เพราะพระ ไม่ได้รักษาดูแล กรมป่าไม้ตั้งขึ้นมาก็บางที ก็เป็นเสียเองก็มีการตัดไม้ทำลายป่ามีการคอร์รัปชันมีการ ร่วมหัวกับนายทุน ทำลายป่าอันนี้เป็นต้นอันนี้เล่าให้ฟังเรื่องว่า กรอบของสงฆ์ในปัจจุบันนี้มีข้อจำกัดมากมายเหลือเกิน พระพุทธเจ้าท่านพาภิกษุสงฆ์ ทรงใช้ชีวิตอยู่ในป่าซึ่งเป็นส่วนมากในสมัยนั้นภิกษุไปอยู่ลุกขมูล ไปอยู่โคนต้นไม้ไปอยู่ป่าเป็นวัด แม้กระทั่งเดินธุดงค์นี่ก็ต้อง ส่วนมากก็จะอยู่ป่าเป็นวัด แต่ยังไงก็ตามธุดงค์มีอยู่13ข้อก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ป่าเสมอไปอยู่บ้านก็เป็นธุดงค์ได้ แต่ธุดงค์รูปแบบในปัจจุบันนี้ดูไปมันก็ไม่เหมือนเป็นธุดงค์ ตัตถะทูตังคะ ทุตะกิเลโสวาปุคโล กิเลสทุนโนวาธัมโม บทว่าธุดงค์นั้นในคำว่าธุดงค์นั้นมีความหมายสองประการ ประการหนึ่งคือบุคคลผู้มีกิเลสที่ขัดเกลาแล้ว นี่คือประการหนึ่ง ทุตะกิเลโสวาปุคโล คือบุคคลผู้มีกิเลสอันขัดเกลาแล้วนี่ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็เป็นชื่อของธรรมเป็นเครื่องขัดเกลา ธรรม กิเลสทุนโนวาธัมโม เป็นเครื่องขัดเกลาเป็นธรรมเครื่องขัดเกลากิเลสนี่ประการหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ ที่บางท่านก็เห็นว่าการไปธุดงค์นี่เป้าหมายมันก็เลอะเลือนไปบางที แบกบาตรพายบาตรแบกกดเดิน หน้าดำคำเข่ง บางทีก็ เหมือนกับรูปหลวงปู่มั่น เห็นหลวงปู่มั่นหิ้วกาน้ำก็หิ้วกาน้ำเหมือนกัน เดิน เดินจน น่าสงสารบางทีนั่งรถไปเห็นพระเดินในทาง ผมก็คิดตั้งคำถามในใจมันสิย่างไปไสเนาะหลวงพ่อนี่ บางทีมุ่งหน้าเดินไปเหมือนกับว่า จุดมุ่งหมายที่ทางไปนะมันเหมือนกับ เป็นแหล่ง อบายมุขด้วยซ้ำไป เห็นองค์หนึ่งบางทีองค์นี้อยู่แถวช่องจอมเนี่ย ไม่รู้ท่านเดินธุดงค์แบบไหนท่านวนอยู่แถวเนี่ย ที่นี่ก็ มี อุปกรณ์เยอะแยะมากมายไม้เท้า นี่โอ้โหน่าขลังมากผีปอบเห็นนี่คงจะกลัว ขลังเอาดูแค่มาดไม้เท้านี่ครับกับลูกประคำสองอันนี่ผมว่าผีกลัวองค์นี่ <laughs> ใครแกจะขอติดรถคนออกมา ออกจากช่องจอมมาแล้วแกจะมาลงไม่ไกลนะ อาจจะลงแถวแถวบ้านห่างจาก 6-7 กิโลแกก็จะขอลงแล้ว ลง คือขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ขึ้นไปอะไรหรอกแกจะมีลีลาของแก แกจะขออะไรของแกในรถในคนที่นั่งมาในรถน่ะ พอได้นิดๆหน่อยๆแกก็จะขอลงตรงนี้แหละโยม ทั้งบาตรทั้งกลดนะทั้ง ไม้เท้ากายสิทธิ์ของแก พอแกลงปั๊บรถคันใหม่จะสวนไปทางนู้นอีกโบกอีกกลับเข้าไปที่เดิมอีกไปตั้งหลักมาใหม่ ลักษณะนี้ธุดงค์แบบเรียกว่าไม่ทราบว่ามันเป็นธุดงค์แบบไหน คือจริงๆแล้วถ้าฟันธงไปเลยก็ไม่ใช่ธุดงค์นั่นแหละโยมก็ไม่รู้เด้ มองเห็นหน้าขลังๆนี่ก็โอ้ยกราบแล้วกราบอีก แล้วก็เอาจตุปัจจัยอะไรต่างๆไปถวาย มันเลยกลายเป็นเครื่องมือของธุดงค์เลยกลายเป็นเครื่องมือหากินของผู้ที่เรียกว่าแอบแฝงเข้ามาเนี่ย คำว่าธุดงค์เนี่ย ก็อย่างที่ให้รูปวิเคราะห์ไปเมื่อกี้นี้ ท่านบอกว่าภควตาปริจตะโลกามิสานังกุลปุตตานัง จิตเตจะกายเยจะอนาเปขา อนานุโลมิกะปฏิปทังเยวะกุลปุตตานัง เตระสะทูตังคานิ อนุญญาตานิ ท่านบอกว่าจริงๆแล้วธุดงค์นี่พระผู้มีพระภาคทรงอนุญาต แก่กุลบุตรผู้มีอามิตร ที่สละแล้วปริจตะโลกามิสานัง อามิตรในทางโลกนี่ สละแล้ว และไม่อาลัยในชีวิตและร่างกายกายเยจะจิตเตจะอนาเปขานัง ท่านมุ่งเพื่อที่จะปฏิบัติ อนุโลมปฏิปทังเยวะ ข้อปฏิบัติที่ขัดเกลา ตามลำดับที่จะให้กิเลสของตนนั้นหมดไป ทีนี้ท่านบอกว่า ธุดงค์นี่มันจะเหมาะสำหรับบุคคลผู้มี ราคะจริตัสสะ จะโมหะจริตัสสะจะ คือมันจะเหมาะสำหรับผู้มีราคะจริตและเป็นคนโมหะจริต จะเสพธุดงค์ได้ แล้วก็เป็นเครื่องขัดเกลาเป็นเครื่อง อยู่อย่างหนักอยู่อย่างลำบาก
ต่อเนื่องกันมาแต่ละจุดแต่ละจุด
ที่ท่านว่าไว้อย่างนี้ แต่ปัจจุบันบางทีก็มุ่งไปที่รูปแบบซะมากกว่า
ต้องถามหาช่าง
ผมนั่งรถมา
เราก็ทำได้เรียบร้อยสว่าง
ออกจาก
การน้ำร้อน
สกลนครปีที่แล้วนี่
ต้มได้
มาเจอพระสองรูป
ปลั๊กเสร็จ
ก็ไปธุดงค์กันเยอะ
เอาละ
ไปธุดงค์กันหลายรูปร้อยร้อยกว่ารูป